สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเรื่องราวของซีรีส์จีน เรื่องใหม่ที่ใกล้จะ on air แล้วนะคะในช่วงวันที่ หก สิงหาคมที่จะถึงนี้ในช่วงวันที่ หก สิงหาคมนี้นะซีรีส์ฟอร์มใหญ่เรื่องหนึ่งนะที่ใช้เรียกว่าเป็นพระนางหน้าใหม่นำแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ นั่นคือ Legend of the Female General หรือชื่อภาษาไทยนะคะเหนือสมรภูมิ ก็เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคนะคะเข้มข้นเลยล่ะค่ะนำแสดงโดยเฉิงเหล่ยนะคะและโจเย่มา หก สิงหาคมนี้แล้วนะคะและ on air ในเครือของ Tencent Video ใครที่เป็นคอซีรีส์ในแนวนี้เนี่ยไม่น่าที่จะพลาด คือมันมาครบเลยนะคะ มีทั้งความโรแมนติก มีทั้งความดราม่า และในส่วนของ costume นี่ก็อลังการด้วย ชื่อภาษาไทยคือเหนือสมรภูมิ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Legend of the Female General เห็นชื่อเรื่องก็รู้แล้วนะคะว่าเรื่องนี้นางเอกต้องรับบทบาทเด่นแน่ๆ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์นะคะในแนวย้อนยุคดราม่าโรแมนติก ดัดแปลงจากนิยายจีนนะของเซียนซานฉาเคอร์บอกเล่าเรื่องราวของเหอเยี่ยนนะคะเธอเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลเหอนะคะและเธอถูกบังคับให้ปลอมตัวนะคะเป็นเหอรูเฟย และตอนยังเด็กเนี่ยเหอเยี่ยนก็ได้รู้จักนะคะกับเซียวเจียเขาก็เป็นชายหนุ่มผู้มีพรสวรรค์นั้นได้เจอกันครั้งแรก ต่อมาเพื่อที่จะหลีกหนีชะตากรรมของครอบครัวนะคะเขาเนี่ยหนีออกไปอยู่ในสนามรบหลายปีต่อมาเหอเยี่ยนก็กลับมายังบ้านเกิดของเธอ แต่ครอบครัวนี้ก็กีดกันเพราะว่าพี่ชายของเหอรูเฟยนะคะได้กลับมาแล้ว และเพื่อที่จะให้รอดชีวิตเหอเยี่ยนก็จึงปลอมตัวเป็นผู้ชายเข้าไปร่วมในกองทัพแต่ในตอนนั้นนะเสี่ยวเจียกลับรู้สึกว่าเฮอเยี่ยนนี่อาจจะเป็นสายลับ อันนี้คือเรื่องราวย่อๆนะพี่น้อง จึงพยายามทดสอบอยู่หลายครั้ง หลังจากทั้งสองเข้าใจกันนะคะ พวกเขาก็ร่วมกันต่อสู้แล้วก็แล้วก็ผ่านประสบการณ์ความเป็นความตายไปด้วยกัน เมื่อเราได้ติดตามเรื่องราวย่อๆนะคะ ก็ทำให้เรานึกถึงค่ะตัวละครที่ชื่อว่ามู่หลาน ไม่ใช่เฉพาะแวมคิดคนเดียวนะคะ สื่อต่างๆเนี่ยก็คิดเหมือนกันเพราะว่าละครจีนเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับมู่หลานมากๆ เป็นตำนานของนายพลหญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเหอเยี่ยนนี่แหละรับบทโดยโจเย่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงและเธอสวยมากจริงๆ เคมีพระนางนี่ก็ต้องบอกว่าเกินต้านมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ทั้งสองคนได้โคจรมาเจอกันนะคะ เปิดฉากรักท่ามกลางสงคราม ส่วนในเรื่องจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามด้วยกัน นอกจากพระเอกนางเอกจะงานดีแล้วนะคะ ในสองนักแสดงสมทบพระรองนางรองเนี่ยก็ยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่น่าจับตามองด้วย เป็นเหล่านักแสดงวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นจางคังเลอร์นะคะ พระรองของเรื่องนี้ส่วนนางรองนะคะจางเหมียวอี้ มีหลี่ฉิงนะคะ แล้วก็มีไปสู่นักแสดงสมทบนะคะมากกว่า สามสิบ ชีวิต นี่ก็เป็นในส่วนของพระรองนางรอง น่ารักมากๆ อันนี้เราไปดูโปรไฟล์ของพระเอกกันนะคะ ไม่ธรรมดาเลยเฉิงเหล่ยเขาเกิดวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ มีส่วนสูงที่สูงมากๆถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เขามีชื่อภาษาอังกฤษว่าไรอัน ไรอันเฉิง บ้านเกิดอยู่ที่กวางตุ้งนั่นเอง เขาเรียนจบนะสถาบันวิจิตรศิลป์ที่เหอเป่ยนะคะ เหอเป่ย Academy of Fine Art ในสาขาวิชาเอกการออกแบบสถาปัตยกรรม พูดง่ายๆคือเขาเป็นสถาปนิกนั่นเองอ่ะหล่อไม่พอนะคะพี่น้องโปรไฟล์แบบครบเครื่องอีกต่างหาก เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มีความหลงใหลในวงการบันเทิงนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเรียนในสายของสถาปัตยกรรม ในเมื่อเขาชื่นชอบนะคะ มันก็เลยนำพาให้เขาเข้าสู่เส้นทางการเป็นนักแสดงเป็นนายแบบในช่วงเวลาต่อมา เฉิงเหลยก็เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบก่อนนะคะ เริ่มมีชื่อเสียงในฐานะของนักแสดงเริ่มเดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงจีน ที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ ก่อนที่จะโด่งดังกลายเป็นนักแสดงที่น่าจับตา จากผลงานเรื่อง My Journey to You นี่แหละที่แบมได้ดูเรื่องนี้ ร่วมแสดงกับจางหลิงเฮ่อนะคะหวีซูซินเขาเป็นผู้ชายรองที่ทั้งแบบโหดแล้วก็หล่อมากๆนะคะในเรื่องนี้ ความโดดเด่นนะคะ จากบทนำเรื่องนี้ก็ทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างมากๆ ในวงการบันเทิงจีน คือมีซีรีส์นี่ติดต่อมาหลายเรื่อง ความสามารถในการแสดงที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ในส่วนของอาชีพนักแสดงเนี่ยทำให้เฉิงเหลยกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง นอกจากความสามารถในวงการบันเทิงแล้ว เขาเองนะคะยังมีความสนใจในด้านของศิลปะและการออกแบบอีกด้วยค่ะ เฉิงเหลยนะคะ เริ่มต้นผลงานภาพยนตร์ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วเขาก็เป็นพระเอกด้วยสำหรับเรื่อง The Queen Attack True and False Queen หลังจากนั้นก็แสดงเป็นพระเอกมาตลอดเลยนะคะ ในส่วนของผลงานภาพยนตร์เนี่ยเกือบที่จะ สิบ เรื่อง ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ A Poem in Love เขาก็แสดงเป็นพระเอก ในส่วนผลงานซีรีส์นะคะ เริ่มต้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า เป็นเรื่องแรกเลยนะคะก็เป็นพระเอก นั่นคือ Nothing But Breaking Up Season สอง ต่อมาก็มี Rule of Souvenir ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มี We Are Not Brothers ติดตามมาที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปล่อยซีรีส์ สี่ เรื่องรวด ปี สองพันยี่สิบสอง อีกนะคะ สาม เรื่อง ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อีก สอง เรื่องนะคะ แต่ว่าแบมได้ดูที่เขาแสดงนี่คือ My Journey to You ส่วน Exploration Method of Love แบมไม่ได้ดูนะคะ เรื่องนี้เขาเป็นนักแสดงสมทบปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มี Follow Your Heart ค่ะ แล้วก็ Fang of Fortune ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ มีซีรีส์ สอง เรื่องที่จะออนแอร์ด้วยกันคือ Shadow Love และ Legend of the Female General Shadow Love เนี่ยจะออนแอร์ทาง iQIYI นะคะ เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคเช่นเดียวกัน ร่วมแสดงกับซงอี้ ส่วน Legend of the Female General นะคะ กับซีรีส์ที่ความยาว สามสิบหก อี พี แสดงเป็นพระเอก เฉิงเหลยนั้นเหลือซีรีส์ที่รอออนแอร์ทั้งหมดนะคะ สี่ เรื่องด้วยกัน รวม Shadow Love นี่ก็เป็น ห้า เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นโมหลี่นะคะ นี่ก็เป็นพระเอก How Dare You ก็เป็นพระเอก จูลี่ก็เป็นพระเอก และ Reading Class เป็นนักแสดงสมทบ นี่ก็เป็นประวัตินะคะของเฉิงเหลย พระเอกของซีรีส์เหนือสมรภูมิ ที่ตอนนี้สื่อต่างๆนะคะก็เขียนบอกว่าเป็นมู่หลานอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเลย จากพระเอกของเรื่องมาถึงนางเอกของเรื่องนะคะโจเย่ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่แบบมากเสน่ห์คนหนึ่งคือเห็นแล้วสามารถที่จะตกหลุมรักเธอได้เลยเธอสวยมากจริงๆ เป็นนางเอกรุ่นใหม่นะคะ ที่น่าจับตามองอย่างที่สุดอีกคนหนึ่งด้วย โจเย่เกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เธอเรียนจบจากปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่บ้านเกิดเธออยู่ที่ฉงชิ่งนะคะ ฉงชิ่งก็เป็นเมืองที่มีนักแสดงชื่อดังแบบเยอะมากๆ แน่นอนที่สุดนะเสี่ยวจานอยู่ฉงชิ่งเธอเป็นนักแสดงหญิงชาวจีนนะคะที่เกิดที่ฉงชิ่งค่ะ ก่อนที่เธอจะย้ายไปเติบโตที่ฮุ่ยโจวมณฑลกวางตุ้ง และเธอก็เป็นคนแรกจากฮุ่ยโจวนะคะที่สามารถสอบติดนะคะเป่ยจิงฟิล์มอะคาเดมี่หรือว่าปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาด้านการแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศจีน ด้วยความสามารถทางการแสดงที่โดดเด่นทำให้เธอนั้นได้รับโอกาสเข้าสู่วงการในช่วงที่อายุยังน้อยด้วย และก็ได้รับการสนับสนุนจากต้นสังกัดนะคะเฮอซ่งมีเดียซึ่งมีนักแสดงระดับโลกนะคะอย่างหลี่ปิงปิงเนี่ยเป็นผู้บริหาร โจเย่ก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับบทบาทแรกในการแสดงภาพยนตร์ค่ะ อย่างเรื่อง Beyond Belief ซึ่งก็เป็นหนังแนวรักวัยรุ่นนะคะ เธอได้รับคำชมอย่างมากเลยค่ะจากเรื่องนี้ โดยคว้ารางวัลนะคะ ภาพยนตร์จีนที่ควรค่าแก่การแนะนำจาก Golden Rooster and Hundred Flowers Film Festival ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในช่วงปีเดียวกันเธอก็ยังมีผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็น สองศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ A Better Day เป็นภาพยนตร์ดราม่าวัยรุ่นนะคะ ระดับรางวัลเยอะแยะมากมายมันก็ทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักนะคะจากบทบาทนักแสดงสมทบนะคะ แต่ว่าเป็นตัวละครที่สำคัญ เป็นหนังที่มันประสบความสำเร็จทั้งด้านของรายได้ แล้วก็คำวิจารณ์ด้วยสำหรับ Better Day เป็นภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยซูเปอร์สตาร์นะคะ เบอร์ต้นๆของจีนนะคะ อย่างแจ็คสันยี และอี้หยางเซียนซี โจตงหยูนะคะ แล้วก็มีหวงเจียที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้ โจเย่เธอเป็นนักแสดงสมทบ แต่ก็มีบทบาทที่แบบโดดเด่นมากๆ ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เธอได้ร่วมแสดงในละครแนวเยาวชนเชิงพัฒนา นั่นก็คือเรื่อง The Nation Southwest Associate University and Us คือมันสะท้อนประวัติศาสตร์และก็จิตวิญญาณของคนรุ่นใหม่ มันเป็นการตอกย้ำนะความสามารถทางด้านการแสดงของเธออีกด้วย จนมาถึงซีรีส์เรื่องนี้ที่แวมได้ดูเธอแสดง นั่นคือซีรีส์ที่โด่งดังมากๆ นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าในชื่อภาษาไทยนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Word of Honor เธอร่วมแสดงค่ะกับพระเอกที่แบบดังมากๆ กงจินนะคะ และจางเจ๋อฮั่น มันทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักในระดับเอเชีย และเธอก็รับบทนำประกบนะกับซุปเปอร์สตาร์อย่างที่บอกกันไปนะคะ กงจินและจางเจ๋อฮั่น มันสร้างกระแสความนิยมแบบถล่มทลายมากๆ ทั้งในจีนแล้วก็ต่างประเทศ และส่วนผลงานเรื่องล่าสุดของเธอนะคะ กับผลงานเรื่องนี้ เหนือสมรภูมิเธอรับบทบาทโดดเด่นมากๆ Legend of the Female General สื่อนี้ก็พูดเอาไว้เลยนะคะว่าเธอเป็นมู่หลานอีกหนึ่งคน เป็นซีรีส์ในแนวพีเรียดดราม่าสงครามฟอร์มยักษ์นะคะ โจเย่รับบทบาทโดดเด่นกับพระเอกเฉิงเหลยนะที่แวมก็เพิ่งจะเล่าประวัติของเขาไป ผลงานภาพยนตร์ของโจเย่นะคะมีมากกว่า สิบสอง เรื่องค่ะ แล้วก็มีรอฉายอีกหนึ่งเรื่อง ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นนางเอกเลยนะคะ Moments We Share ก่อนหน้านั้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยปล่อยภาพยนตร์มากถึง สาม เรื่อง มี Yesterday Once More นะคะ No More Bets รวมถึง Flaming Crown เป็นนางเอกหมดเลย ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ปล่อยภาพยนตร์ที่เป็นนางเอกเหมือนกันนะคะ Moments We Share เหลือภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องคือ Kill Me เป็นนักแสดงสมทบ ในส่วนผลงานซีรีส์นะคะที่จะออนแอร์ในช่วงปีนี้ก็คือเรื่องนี้ค่ะ Legend of the Female General หรือว่าเหนือสมรภูมินะคะ ก่อนหน้านั้นปี สองพันยี่สิบสี่เธอมีซีรีส์ออนแอร์คือ Everyone Loves Me ก็เป็นนางเอก เหลือซีรีส์รอออนแอร์ทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เธอแสดงเป็นนางเอกทั้งหมด เธอเกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ก็มาแบบละเอียดเลยนะคะ ทั้งโปรไฟล์ของพระเอกแล้วก็นางเอกกับซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์นะคะที่จะออนแอร์ทาง Tencent Video ความยาวทั้งหมดเนี่ย สามสิบหก อี พี ด้วยกัน นอกเหนือจาก Tencent Video แล้วนะคะ จะมี Mango ที วี มีหูหนาน ที วี ที่จะออนแอร์ แค่เห็นภาพโปสเตอร์ก็รู้ว่าฟอร์มยักษ์แน่ๆ เจอกันนะคะวันที่ หก สิงหาคมนี้สำหรับเหนือสมรภูมิ เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะทั้งเฉิงเหลยแล้วก็โจเย่ด้วยนะคะ กับซีรีส์เรื่องนี้ขอให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวนะคะของซีรีส์เรื่อง Legend of Female General เรื่องราวของเฉิงเหลยและโจเย่ ข้าพเจ้าขออวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ